วันนี้ KARSAMKHA จะพาทุกคนไปรู้จักกับสโมสรฟุตบอลที่ว่ากันว่าเป็นม้ามืดฟอร์มแรงของเจลีกที่มีฉายาว่านกเมจิโระอย่างซางัน โทสึสโมสรฟุตบอลแห่งเมืองโทสึจังหวัดซางะค่ะ ซางัน โทสึก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ มาจากการก่อตั้งขึ้นมาเป็นสโมสรใหม่ โดยการรวมทีมเข้ากับสโมสรโทสึฟิวเจอร์ ซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอลที่ลงแข่งขันในศึก เจ เอฟ แอล มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ค่ะ แต่หลังจากที่โทสึฟิวเจอร์ต้องเผชิญกับวิกฤตปัญหาทางการเงิน และล้มละลาย ทำให้เกิดการรวมทีมขึ้นมาใหม่ในนามของสโมสรซางัน โทสึนั่นเองและได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าร่วมการแข่งขันในศึก เจ เอฟ แอล ค่ะ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า J-League Division สอง ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยการนำสโมสรฟุตบอลที่แข่งขันในศึก เจ เอฟ แอล เก้า ทีม และทีมตกชั้นจากลีกสูงสุด หนึ่ง ทีม มาแข่งขันใน J-League Division สอง รวมเป็นทั้งหมด สิบ ทีมค่ะ ทำให้ซางัน โทสึได้รับเลือกให้ไปเล่นในศึก J-League Division สอง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด สามารถทำคะแนนจบอันดับที่สองของ J-League Division สอง ทำให้ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรค่ะ ผลงานของขุนพลนกเมจิโระในเจลีกถือว่าไม่ดีและไม่แย่ค่ะ หากเทียบกับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาฤดูกาลแรก โดยสามารถจบฤดูกาลได้อันดับ ห้า ของตารางศึกเจลีก แต่หลังจากนั้นซางัน โทสึก็ทำผลงานได้ไม่ดี โดยเป็นทีมที่อยู่ในโซนกลางตาราง และต้องหนีตกชั้นในบางฤดูกาล ถึงแม้ในปี สองพันสิบแปด จะทำเรื่องฮือฮาไปทั่วโลก โดยการคว้าหัวหอกดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ อย่าง Fernando Torres จากสโมสรแอตแลนติโกมาดริดมาเสริมคมในแดนหน้า แต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมได้มากเท่าที่ควร โดยเจ้าตัวได้ลงเล่นรวมทุกรายการทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด ยิงได้ ห้า ประตู และได้แขวนสตั๊ดจบเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลกับซางัน โทสึในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซางัน โทสึมีสนามอิคิมาเอะเรียลเอสเตรสเตเดียมเป็นสนามเหย้าในการต้อนรับผู้มาเยือนค่ะ โดยสนามนี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สามารถจุกองเชียร์ได้มากถึง สองหมื่นสี่พั พันหนึ่งร้อยสามสิบ คน หากแฟนบอลเจลีกท่านใดสนใจที่จะเดินทางไปเยี่ยมชมหรือเชียร์ขุนพลนกเมจิโระถึงขอบสนาม สามารถเดินทางได้โดยรถไฟคาโกชิมะหรือนางาซากิเมนไลน์มาลงที่สถานีโทสึแล้วเดินเท้าต่อเพียงหนึ่งนาทีก็ถึงสนามค่ะทว่าฤดูกาลปัจจุบันซางัน โทสึภายใต้การทำทีมของกุนซือชาวเกาหลีอย่างคิมยองวีระเบิดฟอร์มร้อนแรงทะยานขึ้นไปโลดแล่นในหัวตารางของเจลีกณเวลานี้ มาลุ้นกันว่าเหล่าขุนพลนกเมจิโระจะยังรักษาฟอร์มร้อนแรงต่อไปจนจบฤดูกาลได้หรือไม่ หรือจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เจลีกมาครองเป็นสมัยแรก KARSAMKHAอยากชวนแฟนบอลชาวไทยที่ติดตามฟุตบอลเจลีกแบ่งใจช่วยเชียร์ทีมม้ามืดอย่างซางัน โทสึกันด้วยนะคะ ดูแล้วถ้าชอบใจและอยากให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ KARSAMKHAจะนำเสนอเรื่องราวนักเตะและสโมสรเจลีกมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกนะคะ สนับสนุนโดย Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire